มีโอกาสที่เราจะพบกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกภายในปี สองพันสามสิบห้า และไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังกาแล็กซี่อันไกลโพ้น เพราะทางช้างเผือกของเราเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอย่างยิ่ง แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกินไป เรากำลังพูดถึงจุลินทรีย์หรือตัวชี้วัดทางเคมี ไม่ใช่เอเลี่ยนตัวเขียวแบบในฮอลลีวูด ถึงกระนั้น สุดท้ายแล้วเมื่อเราพบร่องรอยของชีวิต มันจะเปลี่ยนมุมมองต่อบ้านของเราในจักรวาล กล้องโทรทัศน์อวกาศแคปเลอร์ของนาซาค้นพบบางสิ่งที่เหลือเชื่อ ดาวฤกษ์เกือบทุกดวงมีดาวเคราะห์ และดาวเคราะห์เหล่านี้หลายดวงอาจอยู่อาศัยได้ ดาวเคราะห์หินอย่างโลกและดาวอังคารพบเห็นได้ทั่วไปในกาแล็กซี่ของเรามากกว่าดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์อย่างดาวเสาร์และดาวพฤหัสซะอีก นอกจากนี้เรารู้แล้วว่ากาแล็กซี่ของเราอุดมไปด้วยน้ำ มันมีน้ำอยู่ในเมฆระหว่างดวงดาวที่ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ก่อตัวขึ้น ในจานเศษซากรอบดาวฤกษ์อื่นๆ ในดาวหาง แทบทุกที่เลย แต่สิ่งที่ยากจริงๆคือการค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาว ตามหลักการแล้ว เพื่อที่จะค้นพบมัน เราต้องลงจอดบนดาวเคราะห์ทุกดวง และตรวจสอบทุกอณูบนดาวเหล่านั้น แต่ต้องขอบคุณการวิจัยใหม่ล่าสุด อย่างน้อยเราก็สามารถจำกัดการค้นหาให้แคบลงหรือเหลือเพียงดาวที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยได้ กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์คุณภาพสูงที่ถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังทำภารกิจนี้ มันตรวจสอบบรรยากาศของซูเปอร์เอิร์ธที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นดาวเคราะห์หินที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกเล็กน้อย มันค้นหาก๊าซที่เกี่ยวข้องกับชีวิต ซึ่งเป็นสารเคมีที่สามารถผลิตได้จากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น และพวกเขาก็พบเบาะแสแล้ว ตัวอย่างเช่น พวกเขาตรวจพบสัญญาณของสารเคมีดังกล่าวบนดาวเคราะห์ที่ชื่อว่า เค สอง สิบแปด บี ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ห่างออกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแสง ซึ่งค่อนข้างใกล้เมื่อเทียบกับสเกลของอวกาศ ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ในโซนโกลดิล็อก ซึ่งหมายถึงโซนรอบดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิเหมาะสมสำหรับการมีอยู่ของน้ำที่เป็นของเหลว มันโคจรรอบดาวแคระแดง ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่เล็กที่สุดที่มีอยู่ ดาวฤกษ์ดังกล่าวสว่างกว่าดวงอาทิตย์ของเราเล็กน้อย มันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งปีในการตรวจสอบว่าเบาะแสสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นจริงไหม หากเป็นเช่นนั้น สิ่งมีชีวิตบนดาวอื่นเป็นเรื่องธรรมดามากกว่าที่เราคิด แต่ถึงแม้จะไม่ใช่ ก็ยังมีดาวเคราะห์โกลดิล็อกอีกสิบดวงที่อยู่ในรายชื่อให้ศึกษา กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์เป็นเครื่องมือที่เจ๋งมาก แต่ก็มีข้อจำกัด มันไม่สามารถตรวจจับดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายโลกได้ เพื่อแก้ปัญหา นาซาวางแผนใช้อีกเครื่องมือหนึ่ง นั่นคือกล้องโทรทัศน์อวกาศศึกษาช่วงคลื่นอินฟราเรด สิ่งนี้จำแนกดาวเคราะห์และสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตได้ดีกว่า แล้วเรายังมีโครงการเซติอีกด้วย SETI ย่อมาจาก Search for Extraterrestrial Intelligence โครงการนี้ดำเนินการตามล่าหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ พวกเขายังเชื่ออีกว่าเราจะพบสัญญาณแห่งชีวิตในอีก สิบ ปีข้างหน้า เมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาได้เริ่มโปรเจกต์ที่ใหญ่มาก มันถูกเรียกว่า Cosmic และใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุหลายชุดในนิวเม็กซิโก คุณอาจเคยเห็นสิ่งเหล่านั้นในภาพยนตร์เรื่อง Contact Cosmic ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถฟังระบบดาวฤกษ์นับแสน หรืออาจเป็นล้านดวงในเวลาเดียวกันได้ กล้องโทรทัศน์สำรวจท้องฟ้าและสำรวจข้อมูลแบบเรียลไทม์ หากมีสัญญาณที่น่าสนใจ นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจสอบได้ทันที แทนที่จะรอเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน สัญญาณมักจะเกิดขึ้นฉับพลันและสั้นมาก แต่ Cosmic สามารถตรวจจับได้แม้กระทั่งสัญญาณที่สั้นที่สุดซึ่งอยู่ระดับนาโนวินาที Cosmic ยังสามารถช่วยในการวิจัยอื่นๆได้ เช่นการศึกษาระเบิดพลังงานคลื่นวิทยุที่เร็ว ลึกลับ และอธิบายไม่ได้ หรือแม้แต่สสารมืด นี่เป็นเครื่องมือที่ใหญ่ที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกเท่าที่เราเคยสร้างมา แต่แค่ฟังอย่างเดียวนั้นไม่พอ ทำไมเราไม่ตอบกลับไปล่ะ นาซาได้ส่งสัญญาณบางอย่างไปยังห้วงอวกาศ ในปี สองพันสอง เครือข่ายอวกาศห้วงลึกได้ส่งสัญญาณไปยังดาวเทียมไพโอเนียสิบ แต่มีอุปสรรคขวางทาง นั่นคือดาวแคระขาว ซึ่งอยู่ห่างจากโลก ยี่สิบเจ็ด ปีแสง หากมีดาวเคราะห์รอบดาวฤกษ์ดวงนี้ บางทีสัญญาณอาจไปถึงดาวฤกษ์ด้วย หากมีสายพันธุ์ที่ชาญฉลาดอยู่ที่นั่น เราคงได้รับการตอบกลับภายในปี สองพันยี่สิบเก้า วี เอส เอ็น ยังคงส่งสัญญาณที่ทรงพลังสู่อวกาศ สัญญาณเหล่านี้จะชนดาวฤกษ์ สองร้อยยี่สิบสอง ดวงภายใน สาม ศตวรรษข้างหน้า บางทีสักวันเราคงได้รับการตอบกลับจากที่ไกลแสนไกล แต่ทำไมเรายังไม่ได้รับการตอบกลับล่ะ มีกาแล็กซี่ประมาณ สองแสนล้านแห่งในจักรวาล แต่ละแห่งมีดาวฤกษ์ประมาณแสนล้านดวง หากเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของดาวเหล่านั้นมีดาวเคราะห์หนึ่งดวง นั่นก็ยังมีดาวเคราะห์ที่เป็นไปได้อีก สองร้อย ล้านล้านล้านดวง แล้วเราสามารถจำกัดให้มันแคบลงได้อีก หากโอกาสที่พวกมันมีสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งในล้านล้าน จะมีดาวเคราะห์ให้เราอีกไม่กี่แสนดวง แล้วทุกคนอยู่ไหนล่ะ นี่เป็นคำถามดังที่รู้จักกันว่าปฏิทรรศน์ของแฟร์มี่ ความเป็นไปได้ประการแรกไม่ได้แย่ขนาดนั้น เป็นไปได้ว่าจักรวาลเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต แต่ที่เรารู้กันโดยทั่วไป สิ่งมีชีวิตนี้ไม่ฉลาด ดาวเคราะห์บางดวงอาจมีจุลินทรีย์ นก หรือไดโนเสาร์อวกาศ สิ่งนี้เรียกว่าทฤษฎี Great Filter มันกล่าวว่ามีตัวกรองบางอย่างที่ชีวิตต้องเอาชนะเพื่อที่จะฉลาด บางทีสายพันธุ์อื่นอาจยังไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ ลองคิดดู ชีวิตบนโลกเริ่มต้นในมหาสมุทร จากนั้นขึ้นไปบนบก มีความหลากหลายในรูปแบบต่างๆ สูญพันธุ์ไปในเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ห้าครั้ง วิวัฒนาการอีกครั้ง และในที่สุดก็กลายเป็นมนุษย์ เราสร้างสังคม พัฒนาการดูแลสุขภาพ และจากนั้นก็เริ่มค้นหาชีวิตอื่น มีแนวคิดอื่นที่เรียกว่าสมมติฐานคอขวดแบบกาเอียน ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วพูดในสิ่งเดียวกัน แม้ว่ามันอาจไม่ยากเกินไปสำหรับสิ่งมีชีวิตพื้นฐานสำหรับการเริ่มต้น แต่มันยากมากสำหรับชีวิตนั้นที่จะอยู่รอดและเติบโตในระยะยาว ดาวศุกร์อาจมีมหาสมุทรและสภาพเหมือนโลกเหมือนกัน แต่มีบางอย่างที่ไม่เหมือน มหาสมุทรของมันเดือดพล่าน เพราะปรากฏการณ์เรือนกระจก ตอนนี้มันแห้งแล้ง ครั้งหนึ่งดาวอังคารก็มีน้ำบนพื้นผิว และทั้งดวงจันทร์และดาวพุธก็มีชั้นบรรยากาศหนาทึบในช่วงเวลาสั้นๆ ในขณะเดียวกัน โลกมีน้ำอยู่บนพื้นผิวเกือบตลอดการมีอยู่ของมัน มันเป็นเรื่องที่หายากและน่าทึ่งมาก ที่ดาวเคราะห์สามารถรักษาอุณหภูมิตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย องศาเซลเซียสได้เป็นเวลาหลายล้านปี ดังนั้นมันอาจเป็นความผิดพลาดในการตามหาสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับที่เรามี ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันก็วิวัฒนาการภายใต้เงื่อนไขที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นั่นคือที่มาของสิ่งที่เรียกว่าสมการของเดรก ซึ่งเป็นสูตรที่ให้โอกาสเราในการคำนวณศักยภาพของสิ่งมีชีวิตที่จะกลายเป็นคนฉลาดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ในการคำนวณผลลัพธ์ เราจำเป็นจะต้องรู้ตัวแปรหลายประการ เช่นมีดาวฤกษ์กี่ดวง มีดาวเคราะห์กี่ดวง โอกาสที่ดาวเคราะห์เหล่านี้จะมีสิ่งมีชีวิต และอื่นๆ น่าเสียดายที่เรายังไม่ทราบตัวเลขเหล่านี้ และผลลัพธ์ที่ได้อาจไม่มีนัยสำคัญ แต่สมมุติว่ามีสายพันธุ์ที่ชาญฉลาดอย่างน้อยหนึ่งสายพันธุ์ ทำไมเรายังไม่เจอกันอีก สาเหตุอาจมีหลายประการ บางทีพวกเขาอาจไม่คิดว่าเราน่าสนใจพอ หรือบางทีปัญหาอยู่ที่เรา เราอาจพลาดสัญญาณของพวกเขา หรือบางทีเราอาจพลาดสายพันธุ์อื่นๆทั้งหมดไปเอง จักรวาลนี้ใหญ่โตและเก่าแก่มาก มันมีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปี ถ้าเราอัดรวมประวัติศาสตร์วิวัฒนาการทั้งหมดของโลกให้เหลือแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวัน เราจะเริ่มต้นตอนตีสี่ ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นาที สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ปรากฏขึ้น สอง นาทีก่อนเที่ยงคืน ในการเปรียบเทียบนี้ มนุษย์มีอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด วินาที และเทคโนโลยีของเราที่สามารถตรวจจับสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นยังใหม่ยิ่งกว่า ซึ่งน้อยกว่า หนึ่ง วินาที ด้วยระยะทางและระยะเวลาที่กว้างมาก โอกาสที่เราจะดำรงอยู่พร้อมกับอารยธรรมอื่นๆจึงมีน้อย หากอารยธรรมของพวกเขามีอยู่เพียงไม่กี่พันปี เราอาจพลาดที่จะได้เจอพวกเขาอย่างสิ้นเชิง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราควรละทิ้งการค้นหาไป นักวิทยาศาสตร์กังวลว่าสัญญาณวิทยุของโลกจะอ่อนลงเมื่อเวลาผ่านไป แต่การศึกษาเมื่อเร็วๆนี้แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันตรงกันข้าม จำนวนดาวเทียมของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งนี้ทำให้โลกของเราถูกตรวจจับได้มากขึ้น ภายในสิ้นทศวรรษนี้ เราอาจมีดาวเทียมนับแสนดวง ซึ่งทำให้โลกมีความสว่างอย่างเหลือเชื่อในสเปกตรัมวิทยุ หากมีอารยธรรมที่ก้าวหน้าอยู่ พวกเขาจะมองเห็นเราได้ง่ายแม้จากระยะไกลมาก นักดาราศาสตร์มองโลกในแง่ดีมากๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกในขณะที่คุณและผมยังไม่ตาย